แสงอะไร
ได้อยู่ แต่ว่ากล้องข้อยมันสิเป็นซีดๆ นะ ข้อยถ่ายแบบว่า เขาเอิ้น
มันจะต่ำบ่
เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ไฟล็อกนะ ไฟล็อกมันจะเป็นแบบว่า เอาไว้ดึงสี ตอนถ่ายมันสิจืด แต่ว่าเวลาเฮาไปย้อมใหม่ เออ ไฟ คล้ายๆ ไฟหล่อ แม่น
อยากไป คือย้อนแสงบ่
ย้อน <laughs> แนมบ่เห็นเลย เออ
นี่ครับ
<laughs> ไป
ผู้บรรยากาศรอบๆ บ่แม่นภูเขาต่างประเทศเด้อนะ บรรยากาศที่ภูเขาต่างประเทศ
เออ เอาดูล่ะ เพราะมันตามหนาเดี๋ยว
ภูเขาต่างประเทศ
ได้ละ คอนเทนต์วันนี้
สุดลูกหูลูกตา
เสียงเด็กน้อยอยู่ มันก็ยังได้ยินเนาะ
อันนี้อยู่สะพาน อยู่สะพาน